สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง YouTube ครัวบ้านป้าน้ำนะคะ วันนี้ป้าจะมาแนะนำขนมที่ทำง่ายนะคะ ก็คือพายกรอบหน้าเนยน้ำตาลนะคะ พายกรอบอันเนี้ยทำเป็นของว่างกินเล่นได้ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปลงมือทำนะคะ ป้าขอฝากช่องครัวป้าน้ำด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำพายกรอบหน้าน้ำตาลกันเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำส่วนผสมต่างๆนะคะ อันดับแรกเลยที่สำคัญก็คือแป้งพายนะคะ อันนี้เป็นพายชั้นแบบที่แช่แข็งที่เขาทำสำเร็จแล้วที่ขายในแมคโครนะคะ คลิปในพายกรอบไส้กรอกได้แนะนำอันนี้ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่รูปไว้ให้ดูในคลิปด้วยนะคะ ข้อสอง สิ่งที่สองนะคะก็คือเนย อันนี้เราจะใช้เนยเค็มละลายนะคะ แต่การละลายเนยของป้านะคะ ป้าจะไม่ละลายให้เป็นน้ำมันเลย จะละลายแบบเนี้ยค่ะ ยังให้มีเนื้อเนยอยู่นะคะ คือไม่ละลายให้มันใสแจ๋วไปเลย ส่วนที่สามนะคะ ก็คือน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายที่ป้าใช้ ป้าจะใช้น้ำตาลตัวนี้นะคะ เป็นน้ำตาลคาราเมลนะคะ สีมันจะสวยแล้วก็จะมีกลิ่นหอม เกล็ดของน้ำตาลจะใหญ่นะคะ โรยไปเนี่ยน้ำตาลมันจะไม่ละลายเวลาพายมันกรอบแล้วเราก็กัดทานไปอ่ะมันจะได้รสชาติกว่ากัน หรือถ้าใครไม่มีใช้น้ำตาลทรายขาวปกติก็ได้ค่ะ เรามาดูเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ระหว่างที่เราเตรียมของไว้แล้วนะคะ แล้วก็เราจะทำเริ่มลงมือทำเพราะว่าขั้นตอนอันนี้มันจะเร็วไม่ยุ่งยากอะไร เราต้องไปวอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ เปิดเตาวอร์มเตาที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แล้วค่อยมาลงมือตัดแป้งอะไรกันนะคะนำแป้งพายนะคะ ที่เราแช่แข็งไว้นะคะ เอามาวางด้านนอกจนละลายนิ่มดีแล้วนะคะ ก็เอามาตัด ในเราใช้ถาดที่เราจะเข้าอบเลย แล้วก็ปูด้วยกระดาษรองอบนะคะ นำแผ่นแป้งนะคะ ที่เราตัดฉีกออกมาแล้วนะคะ วางลงไป ในถาดเลยนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งเป็นชิ้น ขนาดตามที่เราชอบเลยนะคะ เราอยากจะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ขนาดไหนก็ได้ อันนี้เราจะทำเดี๋ยวนะคะ จะตัดแบ่ง ตัดแบ่งครึ่งก่อน อันนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีลูกกลิ้งนะคะ ใช้ที่ตัดแป้งได้เลย นี่นะคะ เป็นลูกกลิ้งอย่างนี้ แล้วก็เอามาตัด กลับด้านนะคะ หรือจะเรียงทีละชิ้นก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ กลิ้งแบ่งเป็นชิ้นๆค่ะ ขนาดนี้ตามเรากำหนดเองตามความชอบเลยนะคะ แต่ถ้าใครจะทำขายก็คือ ลองวัด ให้มันเท่ากัน ค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาเรียง เรียงในถาดนะคะ เว้นระยะห่าง ให้เผื่อพายมันพองตัวขึ้นมาด้วยนะคะ อย่าวางให้มันติดกันเกินไป เดี๋ยวเวลามันดีดพายดีดตัวขึ้นแล้วมัน จะเบียดกัน ชิดกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยว นะคะ ถ้าเราทำไม่เยอะวางเรียงได้ตามสบายเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแน่นถาดหรือว่า นะคะ วางเรียงไปเลย ค่ะ อันนี้คือแป้งพายที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้หนึ่งถาดเราใช้แป้งพาย สี่แผ่นนะคะ เอามาตัดแบ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือทาเนย ลงบน แป้งนะคะ เนี่ยค่ะ ทาหน้าให้ทั่วนะคะ ทุกแผ่นเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทาเนยเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็โรยน้ำตาลค่ะ โรยลงไปข้างบนเลยนะคะ โรยให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากที่เราโรยน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆใช้แปรงเกลี่ย ให้น้ำตาล กระจายตัวนะคะ บางทีบางชิ้นมันจะ กระจุกตัวกันเป็นก้อนๆนะคะ เวลาที่เราโรยไม่ทั่วนะคะ นะคะ ช่วยเกลี่ยให้มัน อยู่กระจายกระจายให้ทั่วแผ่นนะคะ ถ้าอันไหนน้อยก็เติมไปนะคะ ค่ะ หลังจากเกลี่ยน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปอบกันนะคะ ค่ะ เรามาดูตอนอบกันนะคะ อันนี้คือเวลาวอร์มเตา ได้ขนาดไฟที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้วนะคะ นำขนม ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เตรียมเข้าอบค่ะ เอ่อ อันนี้ก็คือเปิดไฟบนล่างนะคะ พัดลมด้วยนะคะ นี่นะคะ นำขนมเข้าอบนะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูตอนขนมสุกแล้วค่ะ อันนี้เราจะอบสองรอบนะคะ เพื่อความกรอบค่ะ นี่นะคะ ระหว่างที่อบไปได้ ห้า นาทีนิดๆนะคะ พายก็เริ่มดีดตัวขึ้น นี่นะคะ เดี๋ยวรอดู ตอนครบเวลาอีกทีหนึ่งค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราอบครบเวลาแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าพายเริ่มกรอบแห้งดีแล้วนะคะ สีขนมก็สวยดีแล้วนะคะ ก็ลดเวลาลงนะคะ ลดไฟลงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็อบต่ออีก ห้า นาทีค่ะ นี่นะคะ พายที่เรานำออกมาจากเตาตอนขนาดร้อนๆนะคะ เดี๋ยวต้องพักไว้สักครู่หนึ่ง ให้พายเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเก็บใส่กล่องกันค่ะ